วิธีออกกำลังกายบนใบหน้า เพื่อลดคางสองชั้น ลดเหนียงให้ใบหน้าเล็กลงกรอบหน้าชัดใน สิบ วัน เริ่มจากเตรียมกระจกให้พร้อม ล้างมือและล้างหน้าให้สะอาด ทาครีมบำรุงผิวที่คุณใช้เป็นประจำ มาเริ่มกันเลยค่ะ ออกกำลังกายท่าที่หนึ่ง แหงนหน้า ทำปากจุ๊บ ทำค้างไว้ สิบ วินาที ทำห้าครั้ง ออกกำลังกายท่าที่สอง แลบลิ้นและยกปลายลิ้นขึ้นไปที่จมูก ทำค้างไว้ สิบ วินาที ทำสามครั้ง ออกกำลังกายท่าที่สาม อ้าปากให้ลิ้นแปะที่เพดาน ทำค้างไว้ สิบ วินาที ทำสามครั้ง ออกกำลังกายท่าที่สี่ อ้าปากแลบลิ้นออกมาให้สุด ทำ ยี่สิบ ครั้ง ออกกำลังกายท่าที่ห้า ขยับริมฝีปากล่างลงมาด้านล่าง ทำ ยี่สิบ ครั้ง ออกกำลังกายท่าที่หก ให้ริมฝีปากล่างทับริมฝีปากบน ทำค้างไว้ ยี่สิบ วินาที ออกกำลังกายท่าที่เจ็ด กำมือวางใต้คาง อ้าปากช้าๆ ทำ สิบ ครั้ง ออกกำลังกายท่าที่แปด วางนิ้วโป้งใต้คาง อ้าปากช้าๆ ทำ สิบ ครั้ง ออกกำลังกายท่าที่เก้า มือวางที่ไหปลาร้า แหงนหน้ามองเพดาน ขยับปากล่างขึ้นบน ทำ ยี่สิบ ครั้ง เสร็จแล้วค่ะ ทำวันละหนึ่งครั้งติดต่อกัน สิบ วันและเช็คผลนะคะ ถ้ายังเห็นผลไม่ชัดเจน ให้พักใบหน้า สอง วันและเริ่มกลับมาทำใหม่ค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ